หมิวโพสต์ภาพถึงแอคหลุมผองเพื่อนลั่นกูเจอมึงแล้ว ต่อไปตามมึงเจอกู จากประเด็นข่าวเมาส์สุดฉาวในวงการบันเทิงก่อนหน้านี้ กับเรื่องราวของดาราสาวล้วงงูพระเอกกลางกองถ่าย ซึ่งต่อมาพิธีกรคนหนึ่งได้ออกมาบอกคำใบ้เป็นดาราสาวอักษรย่อมอม้า แถมเผยภาพของพระเอกหนุ่ม แต่เบลอหน้าพระเอกหนุ่มคนดังกล่าวไว้ กระทั่งแกปเปอร์ผู้จัดและผู้กำกับไม่ขอทน ออกมาป้องเด็กในสังกัดที่ถูกพิธีกรดังพาดพิง โดยการนำรูปเด็กในสังกัด ซึ่งเป็นพระเอกซีรีส์ไปโพสต์ลงในไอจีพร้อมข้อความว่า ดาราสาวอักษรย่อมอม้า รับตกใจกับเหตุการณ์ล้วงงูพระเอกหนุ่มกลางกอง ยอมรับว่างูสู้มือ วงเล็บงูใหญ่มาก จนสร้างความเสื่อมเสียกับชื่อเสียงให้กับน้องคนดังกล่าว ซึ่งต่อมาดาราสาวชื่อดังอย่างหมิวสิริลภัสกองตระการเป็นดาราสาวคนหนึ่งที่ถูกโยง เป็นดาราสาวมอม้า ออกมาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กของตนเอง มานี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง โดยในโพสต์ดังกล่าวได้เขียนถึงสำนักข่าวดัง เพจข่าวบันเทิง และพี่นักข่าวชื่อต่อเต่าแบบยาวเหยียด ซึ่งมีใจความว่าสิ่งที่คุณเขียนมันกำลังบั่นทอนอนาคต และจิตใจของนักแสดงหน้าใหม่ที่เพิ่งได้ขึ้นมาเป็นพระเอก ทำไมวงการบันเทิงต้องใจร้ายกับน้องเขาขนาดนั้นด้วย ขอบคุณแกปเปอร์ที่ไม่นิ่งเฉยกับข่าว และปกป้องนักแสดงอย่างเต็มที่ ในส่วนของอีมอม้าไม่เป็นไรค่ะ มันโดนมาเยอะแล้ว และล่าสุดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ หมิวสิริลภัสกองตระการก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กอีกครั้ง โดยการโพสต์ภาพที่ศูนย์รับแจ้งข้อความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง และในมือคาดว่าน่าจะเป็นใบแจ้งความ พร้อมข้อความว่าไอแอคหลุมด็อกเตอร์และผองเพื่อน กูเจอมึงแล้วนะ ต่อไปตามมึงเจอกู ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ